สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคืนนี้ให้รีบนอน วันนี้จะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับคนเฝ้าสวน มาฟังกันครับ แสงสีส้มสุดท้ายของวัน ค่อยๆ ถูกกลืนหายไปหลังเหลี่ยมเขา ทิ้งไว้เพียงเงาตะคุ่มของทิวไม้ใหญ่ ที่โอบล้อมกระท่อมไม้ไผ่หลังเล็ก ความมืดบนภูเขาไม่ได้ค่อยๆ ย่างกรายเข้ามาเหมือนในเมือง แต่มันเหมือนผ้าห่มผืนหนาสีดำที่ถูกคลุมลงมาอย่างรวดเร็ว พร้อมกับความหนาวเย็นเมื่อตะเกียงน้ำมันหรือหลอดไฟจากโซลาร์เซลล์ถูกเปิดขึ้น แสงสีนวลตาคืออาณาเขตเดียวที่ทำให้รู้สึกปลอดภัย ท่ามกลางสวนผลไม้ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียน ลางสาด หรือเงาะ ที่รายล้อมอยู่ภายนอก ต้นไม้เหล่านั้นในยามกลางวัน ดูเป็นทรัพย์สินอันมีค่า แต่ในยามค่ำคืน ร่างเงาของกิ่งก้านที่ไหวลู่ตามลม กลับดูเหมือนแขนขาของสิ่งมีชีวิตลึกลับ ที่กำลังเต้นระบำอยู่ในความมืด เสียงของโลกกลางวันเงียบลง แทนที่ด้วยดนตรีแห่งขุนเขา เสียงจิ้งหรีดเลไรกรีดปีกระงมประสานกันจนหูอื้ออึง ไปทั่วหุบเขา เสียงลมวีดหวิวที่พัดผ่านช่องเขาปะทะใบไม้แห้งชวนให้คนเฝ้าสวนต้องเงี่ยหูฟังทุกครั้งด้วยสัญชาตญาณ นั่นเสียงลมหรือเสียงฝีเท้าคน ความระแวดระวังคือเพื่อนคู่ใจของคนเฝ้าสวน ปืนแก๊ปยาวหรือมีดพร้าเล่มเก่งจะถูกวางไว้ข้างหมอนเสมอ ไม่ใช่เพียงเพื่อป้องกันผลผลิตจากหัวขโมย แต่ยังรวมถึงสัตว์ป่าอย่างหมูป่า หรือช้างที่อาจลงมาเยือนโดยไม่ได้รับเชิญ อากาศบนภูเขานั้นบริสุทธิ์จนแสบจมูก กลิ่นดินชื้นๆผสมกับกลิ่นดอกไม้ป่าที่บานเฉพาะตอนกลางคืน ลอยอบอวนเข้ามาผสมกับกลิ่นควันไฟจางๆ จากกองฟืนที่ก่อไว้ไล่ยุง การนอนเฝ้าสวนไม่ใช่การหลับสนิท เฝ้ารอให้แสงแรกของวันมาเยือน เมื่อไก่ป่าเริ่มขันรับกันเป็นทอดๆ และแสงสีน้ำเงินเข้มเริ่มที่ขอบฟ้า ความน่ากลัวและความวังเวงก็มลายหายไป ทะเลหมอกสีขาวไหลเอื่อยๆ ปกคลุมยอดไม้ ความหนาวเย็นที่สุดจะมาเยือนในช่วงนี้ เข้มได้รับโทรศัพท์จากลุงสมชาย เพื่อนของพ่อ ให้ช่วยขึ้นไปนอนเฝ้าสวนทุเรียนบนดอยสักสองคืน เพราะแกต้องลงไปทำธุระด่วนในเมือง งานง่ายๆ แค่เปิดไฟ นอนฟังเสียง และคอยดูไม่ให้ใครมาขโมยทุเรียนรุ่นแรกที่กำลังแก่จัด ขับรถขึ้นไปตามทางลูกรังนะ เจอสามแยกที่มีต้นไม้ใหญ่ให้เลี้ยวขวา สวนลุงอยู่สุดทาง มีกระท่อมไม้ไผ่สีเขียว ไฟโซลาร์เซลล์สว่าง ลุงสมชายกำชับผ่านสัญญาณโทรศัพท์ที่ขาดขาดหายหาย เข้มขับรถกระบะเก่าๆไต่ระดับความสูงขึ้นไป ความมืดมาอย่างรวดเร็วกว่าพื้นราบ ถนนลูกรังแคบลงเรื่อยๆ สองข้างทางคือป่าทึบและเหว เข้มเริ่มใจคอไม่ดี เขาขับรถมาถึงสามแยกที่มีต้นไม้ใหญ่ตามที่ลุงบอก แต่ในความมืดสลัวและหมอกที่เริ่มลงจัด ป้ายบอกทางไม้เก่าที่เขียนด้วยลายมือ ชี้ไปทางซ้ายว่า สวนสมชาย ส่วนทางขวาดูรกร้างกว่า ด้วยความไม่ชินทาง เข้มหักพวงมาลัยเลี้ยวตามป้าย รถกระบะแล่นมาสุดทางที่ลานดินกว้าง เข้มจอดรถแล้วมองไปรอบๆ ไม่มีไฟโซลาร์เซลล์สว่างโร่อย่างที่ลุงบอก มีเพียงกระท่อมไม้เก่าคร่ำครึที่ดูเหมือนกำลังจะพังมิพังแหละตั้งตระหง่านอยู่ ท่ามกลางความมืด หลังคาสังกะสีสนิมเขรอะไม่ใช่สีเขียว สงสัยลุงแกคงลืมเปิดไฟ หรือแบตเสื่อม แต่จริงๆ ก็น่าจะบอกความจริงว่าเป็นแบบนี้ เข้มปลอบใจตัวเอง เขาหยิบไฟฉายกระบอกโตและกระเป๋าเป้เดินฝ่าดงหญ้าที่สูงเข้าไปที่กระท่อม บรรยากาศที่นี่ต่างจากที่คิดไว้โดยสิ้นเชิง มันไม่ใช่ความสงบสุข แต่มันคือความวังเวงที่ไม่มีเสียงจิ้งหรีดเลไร ไม่มีเสียงลม มีแต่ความเงียบกลิ่นที่นี่ไม่ใช่กลิ่นดอกไม้ป่า แต่เป็นกลิ่นเหม็นอับเหมือนผลไม้เน่าผสมกับกลิ่นดินชื้นแฉะที่รุนแรงผิดปกติ เข้มเข้าไปในกระท่อม ภายในมีเพียงแคร่ไม้ไผ่ผุกับมุ้งอันเก่า เขาพยายามก่อกองไฟหน้ากระท่อมเพื่อไล่ความมืดและความหนาว แต่ฟืนแถวนั้นชื้นจนจุดไม่ติด ความหงุดหงิดเริ่มเปลี่ยนเป็นความระแวดระวัง เขาตัดสินใจเข้าไปนั่งขดตัวบนแคร่ โดยมีเพียงแสงไฟฉายที่เปิดรีๆไว้เป็นเพื่อน ขณะที่เข้มกำลังเคลิ้มล้าด้วยความเหนื่อยล้า เสียงแรกก็ดังขึ้น ตุบ เสียงเหมือนผลไม้ขนาดใหญ่ ตกกระแทกพื้นดินดังสนั่นมาจากหลังกระท่อม เข้มสะดุ้งตื่น คว้ามีดพระที่พกมาด้วย และไฟฉาย สาดส่องออกไปนอกหน้าต่าง ใครวะ เขาตะโกนถาม ความเงียบคือคำตอบ ตุ๊บ คราวนี้ไม่ใช่แค่เสียงตก แต่มีเสียงเหมือนของหนักๆถูกลากไปกับพื้นใบไม้แห้ง เสียงนั้นค่อยๆ เคลื่อนที่จากหลังกระท่อม อ้อมมาทางด้านข้าง และมาหยุดอยู่ที่หน้าประตู หัวใจเข้มเต้นรัว เขาจ้องมองประตูไม้กระดานแผ่นบางๆ ที่กั้นกลางระหว่างเขากับอะไรบางอย่างข้างนอก ลมหายใจของเขาติดขัด ทันใดนั้น ลูกบิดประตูที่ทำจากเชือกเก่าๆ ก็เริ่มขยับ มันถูกบิดจากด้านนอกช้าๆ เข้มกลั้นใจ ถีบประตูออกไปเต็มแรงพร้อมสาดไฟฉาย ว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ที่นั่น มีเพียงรอยลากเป็นทางยาวบนพื้นดินเปียกๆ ที่หายเข้าไปในดงต้นทุเรียนเก่าแก่ที่สูงเสียดฟ้า เขาตัดสินใจเดินตามรอยนั้นไปด้วยความกลัวผสมความอยากรู้ ไฟฉายส่องไปเจอต้นทุเรียนต้นหนึ่งที่ใหญ่กว่าต้นอื่น โคนต้นมีศาลเพียงตาไม้เก่าที่พังยับเยิน และที่น่าสยดสยองคือ มีเชือกไนล่อนเส้นหนาผูกห้อยลงมาจากกิ่งใหญ่เหนือศาลนั้น เข้มรู้แล้วว่าเขามาผิดที่และที่นี่ไม่ต้อนรับเขา เขาวิ่งกลับไปที่รถกระบะ บิดกุญแจสตาร์ท เครื่องยนต์เงียบสนิท ทันใดนั้น อากาศรอบตัวก็เย็นลงจนควันออกปาก กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงโชยมาแตะจมูกอีกครั้ง เข้มมองเข้าไปในกระจกมองหลัง ที่กระบะท้ายรถมีร่างหนึ่งนั่งอยู่ ร่างนั้นเป็นชายแก่ ร่างกายผอมโซจนเห็นซี่โครง ผิวคล้ำเหมือนถูกไฟไหม้ เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง นั่งก้มหน้า แต่สิ่งที่ทำให้เข้มช็อกสุดขีดคือ ที่คอของร่างนั้นมีเชือกไนล่อนรัดแน่นจนตาถลน มึง เข้ามาทำไม เสียงแหบพร่าราวกับไม่ได้มาจากลำคอคนเป็น ดังก้องในหัวของเข้ม เข้มกรีดร้องสุดเสียง เปิดประตูรถแล้ววิ่งหนีเข้าป่าอย่างไม่คิดชีวิต เขาหกล้มลุกคลุกคลาน หนามเกี่ยวเสื้อผ้าและผิวหนังจนเลือดซิบ ไฟฉายกระเด็นหลุดมือหายไปในความมืด เขาวิ่งวนไปวนมา ทุกทิศทางดูเหมือนกันหมด เสียงฝีเท้าหนักๆวิ่งไล่ตามหลังมาติดๆ เสียงหัวเราะแหบดังสะท้อนไปทั่วหุบเขา เข้มวิ่งมาจนมุมที่หน้าผาชัน เบื้องล่างคือความมืดนิด ข้างหลังคือร่างวิญญาณร้ายที่ค่อยๆ คลีบคลานเข้ามาใกล้ เข้มหลับตาปี เตรียมรับชะตากรรม เสียงไก่ป่าขันแววมาแต่ไกล แสงสีทองรำไรเริ่มจับที่ขอบฟ้า เมื่อเข้มลืมตาขึ้น ร่างวิญญาณนั้นหายไปแล้ว ทิ้งไว้เพียงความว่างเปล่า เข้มทรุดตัวลงร้องไห้ด้วยความโล่งใจและหวาดกลัวสุดขีด เขาใช้แรงเฮือกสุดท้ายเดินโซซัดเซกลับมาตามทาง จนกระทั่งเจอถนนลูกรังสายหลัก โชคดีที่มีชาวบ้านขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาตอนเช้าจึงรับเขาลงไปส่งที่หมู่บ้าน เมื่อชาวบ้านฟังเรื่องที่เข้มเล่า ทุกคนหน้าซีดเผลิด ไอ้หนุ่ม เอ็งเลี้ยวซ้ายที่ต้นไม้ใหญ่ใช่ไหม ผู้ใหญ่บ้านถามเสียงสั่น ครับ ป้ายมันบอกทางนั้น ป้ายบ้าอะไร ทางนั้นมันไม่มีคนอยู่มาสิบปีแล้ว นั่นมันสวนของตาอิน แกหวงทุเรียนมาก วันหนึ่งแกโดนโกงจนหมดตัว เลยผูกคอตายที่ต้นทุเรียนใหญ่ในสวน ใครหลงเข้าไปไม่เคยได้กลับมาดีสักคน เอ็งรอดมาได้นี่บุญท่วมหัวแล้ว เข้มได้แต่ฟังด้วยความตกตะลึง เขารอดชีวิตจากค่ำคืนที่ยาวนานที่สุดในชีวิตมาได้ แต่ภาพจำของร่างที่นั่งอยู่ท้ายกระบะ และเสียงกระซิบแห่งความตายนั้น จะหลอกหลอนเขาไปตลอดกาล